ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz ครับ และนี่คืองาน China International Agriculture Machinery Exhibition สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นการจัดแสดงโชว์งานเกี่ยวกับเครื่องจักรและเทคโนโลยีทางการเกษตรของประเทศจีน งานในนี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมในคลิปกันนะครับ อย่าลืมนะครับ จอห์นเดียร์สายใต้ต้องไทไทแทรกเตอร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะฮะ ผมยังอยู่ที่เดิมนะทุกคน โอ้โห น่าจะหลาย อี พี มากๆ <laughs> เป็นสิบแน่นอนนะครับ นี่คือบูธรถแทรกเตอร์ที่สะดุดตาผมมากๆ ตอนแรกว่าจะทำเป็นรวมคลิปนะแต่เนี้ยผมขอคลิปนี้คลิปแยกคลิปเดียวสำหรับบูธรถแทรกเตอร์แบบไฮบริดนะครับ ตัวนี้เลยไฮบริดก็คือเป็นทั้ง รถน้ำมัน แล้วก็เป็นทั้งรถไฟฟ้าด้วยนะครับ กับบูธของ LCAG หรือเปล่าวะจำไม่ได้ อ่าโอเค <laughs> จำถูก LCAG นะครับเขานำรถแทรกเตอร์มาหลากหลายรุ่นเลยนะฮะ แล้วก็นี่เลยเขามีเอกลักษณ์ที่ทำให้ผมสะดุดตาและเตะตาตอนแรกไม่ใช่เฉพาะรถคันนี้นะ รถคันนี้มันเป็นรถไฮบริดนะฮะ แต่ว่ารถอื่นๆของเขาเป็นรถแบบอ่าสันดาปรถน้ำมันหมดเลยพวกเขาเตะตาเพราะว่าหนึ่งคือเขาเป็นสีแบบนี่อะทุกคนเป็นเทาแลมโบทุกคันเลยที่เห็นอยู่ด้านหลัง เป็นเทาแลมโบหมดเลยแล้วล้อก็ล้อเขียวเป็นยางเขียวล้อเขียวพวกนี้สะดุดตามากออกแบบสีออกมาสวยเลยสำหรับบูธนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงมาดูกันรอบๆดีกว่าสำหรับบูธ LCAG เริ่มด้วยคันนี้เลยเจ้าพ่อในงานเลย คันนี้คือ LCAG ในรุ่นของ ดับเบิลยู สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด อี ดูเพลาหน้าทุกคนฮะเดี๋ยวสังเกตที่คานหน้าก่อนดีกว่า เห็นคานหน้าของเขาไหมนี่น่ะเอ้ยคานหน้าเพลาตั้งขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้มอเตอร์เป็นตัวเดินด้วยถ้าผมเห็นไม่ผิดนะ เนี่ยเห็นไหม ตัวตอนนี้มอเตอร์มันเฟืองเฟืองเพลามันใหญ่มากเห็นไหมหัวดุมก็ใหญ่มาก เห็นนะ เห็นไหมฝรั่งยังบอกว่าไฮบริดแทรกเตอร์เลย แล้วมีต่อต่อ hopper ออกมาตรงนี้แล้วไม่พอตัวนี้มีเอ่อ front linkage ให้ด้วยนะครับ มีมิติเดียวไอ้มีมี front video ไหมไม่มี front video นะครับ แต่เป็นที่สนใจของบรรดาชาวจีนมากๆ นี่เห็นไหมดุมล้อหน้าขนาดใหญ่นะครับ รัดมากับยางขอบ หกสิบห้าไม่ขอบ สามสิบแปด เลยสำหรับยางหน้านะครับ ยางหลังรัดมากับขอบ สี่สิบสอง นะทุกคน เออวันนี้เป็นน่าจะเป็นตู้ไฟของเขานะครับ นี่เป็นไฮบริดนะฮะไฮบริดคือมีสันดาปด้วย ข้างในเป็นเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่อยู่ตรงนอกทางด้านข้าง ก็เลยเป็นไฮบริดแทรกเตอร์มาดูด้านหลังของเขานะครับ น่าจะใช้เป็นเครื่องยนต์ปั่นไฟอ่ะใช้เครื่องยนต์ในการปั่นไฟเราเลยเนี่ยเราเห็นเห็นเลย โอ้โหเนี่ยคือบูธของเขานะครับบูธใหญ่มาก ไม่ใช่บูธเล็กๆนะบูธใหญ่ๆเลยก็ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับบูธนี้เดี๋ยวมาดูคันใหญ่สุดในงานเนี่ยและเขายังมีรถที่ใหญ่ที่สุดในงานด้วยทุกคนเลยเป็นรถล้อแฝดนะครับ ดูดิแขนกลางแม่งยกไม่ได้แน่เลยเหล็กดุนๆเลย นี่คือด้านท้ายของเขานะทุกคนดูแขนลากตะไก่แขนลาก ดูตัวลาก โหรัดมากับยาง ขอบสามแปดนะทุกคน ทั้งหมดแปดเส้นด้านหลังเขาใช้เป็นปั๊มวิดีโอที่ใช้น้ำมันยิงนะไม่ใช่เป็นเฟืองเกียร์โอ้โหใหญ่โตมากเดี๋ยวมาดูกันข้างหน้าดีกว่าว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับทุกคนเนี่ยเป็นรถเลี้ยวเอวนะครับเป็นรถเอวอ่อนเห็นไหม เป็นรถเอวอ่อนยังไงรถพวกนี้ต้องเอวอ่อนอยู่แล้วนะครับดูยางหน้ายางหน้ากับ ยางหลังต้องเท่ากันนะครับเป็นขอบเมื่อกี้ที่บอกคือขอบสามสิบแปดนะครับ ดูดิใหญ่มากเอวอ่อน แล้วก็ รุ่นของหกร้อยแรงม้านะครับโอ้โห เอ็กซ์ หกร้อยสี่ขีดเก้า อี ไม่รู้กี่สูบแต่คันใหญ่สุดๆนะครับสำหรับคันนี้ดูห้องคนขับ โอ้ ใหญ่มากมีกล้องเนี่ย กล้องหน้ารถเนี่ย โอ้ ใหญ่โตใหญ่โตโลตัสเลยคนจีนเขาพัฒนาไปไกลคนมันมันมันล้ำเหลือเกินคนจีน เสียอย่างเดียวเนี่ยห้องน้ำนี่แหละไปดูรถรุ่นขนาดรองลงมาของ LCAG กันบ้างนะครับเนี่ยมาดูรถรุ่นสามร้อยแรงม้ากันบ้างอ่าตัวนี้คือรถรุ่นสามร้อยแรงม้านี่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 ไอยูทูบเบอร์ ผมเจอผมเจอเขาอยู่ผมเจอเขาที่บูธของซูมไลออนนะยูทูบเบอร์คนนี้ Tractor BOYz เวอร์ชันจีนไม่หน้าตามันสวยอะเห็นไหม ผมยังชอบเลย อ่ะอันนี้เล็กลงมาหน่อยครับสองร้อยแปดสิบแรงนะครับ หก พี นะครับขีด หก พี โอ้หน้าตามันสุดยอดอะ แต่เสียอย่างเดียวรู้ป่ะคืออะไร รีบรีบเอารถมาโชว์เยอะเกินรีบเอารถมาโชว์เกินไป มันเลยทำให้ มันเลยทำให้อะไรรู้ไหม เห็นสติกเกอร์ติดอะเป็นฟองน้ำ <laughs> ผมว่าเขารีบเอามาโชว์เกินไป เล็กลงมาหน่อยคันนี้เป็นรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับ X เนี่ย ดี หนึ่งสองศูนย์สี่ นะครับใช้เครื่องยนต์ของ ฟั่นฉายนะครับใช้เครื่องยนต์ฟั่นฉายเป็นแบบสามเหลี่ยมนะแต่ผมไม่ชอบเลยอ่ะโอ้ยแล้วว่าไม่ชอบมันก็ไม่สวยอ่ะ <laughs> งานมันด้านๆนะดูดิหัวขันน็อตยังไม่ขันเลย ตาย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 มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับเขามีโชว์นวัตกรรมเนี่ยจอด้านหลัง สุดยอดโชว์นวัตกรรมของรถแทรกเตอร์ ของเขานั่นแหละ สวยออกแบบบูธได้สวยออกแบบบูธได้ดี นี่ และเดี๋ยวนี้นะทุกคนรถจีนเขามีเกียร์ ซี วี ที แล้วอ่ะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเป็น ซี วี ที แล้ว รถสามร้อยสี่สิบแรงม้าเป็น ซี วี ที แล้วเฮ้ยจะมีใครนำเข้าไปขายที่ไทยไหมนะ ขาหน้าเหมือนคาราโล่เลย เช่ สามดาวแบบนี้คาราโล่นะที่จริงอ่ะแต่เขาปิดไว้อ่ะไม่เห็นว่าใครเป็นคนผลิตเนี่ย แต่ สามจุดแบบนี้ จากประสบการณ์นะคาราโล่ ก็มีนี่ ยี่สิบสี่บวกแปดน่าจะเป็นเกียร์ยี่สิบสี่บวกแปดหลังหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่เป็นสองร้อยสิบนะครับ หก เอ็ม ดูตายก็ ตายแล้ว และอีกอันหนึ่งของเขานะครับ นั่นก็คือรถเกี่ยวคันนี้นี่เอง โคตรใหญ่ ที แอล เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่ๆอ่ะ ข้างหลังเป็นล้อยางธรรมดาแล้วน่าเป็นล้อแทร็กนะครับ คันใหญ่มาก หัวหัวเกี่ยวกี่หัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่โอ้ยไม่นับแล้ว ใหญ่มาก เดี๋ยวข้างบน โอ้โห พอแค่นี้แหละสำหรับบูธ LCAG นะครับ เป็นบูธที่ใหญ่แล้วก็เป็นรถที่ออกแบบได้ดีไซน์ได้สวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมด้วยทุกคนทุกผู้ทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อี พี ต่อไปไปที่ไหนก็มาดูกันนะครับ